สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาทำขนมทานเล่นหรือว่าอาหารว่างนะคะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้านะคะ ใช้สี่ลูกนะคะ กล้วยน้ำว้าทั้งหมดนะคะ ใครยังไม่เคยทำก็ลองดูคลิปนี้ ลองไปทำดูนะคะ ความหวานใส่ตามใจชอบค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ทำกินได้ทำขายได้นะคะ ขยำเข้ากันดีแล้วก็ใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งมันค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ ขยำให้เข้ากันดีค่ะ จะไม่ใส่กะทิเยอะนะคะ เพราะว่าเราใส่กล้วยเยอะนะคะ ใส่กะทิเพียงเล็กน้อยค่ะ มะพร้าวอ่อนก็ใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ ต่อไปก็ไปย่างได้เลยค่ะ ย่างกระทะนะคะ ปิดฝาค่ะ ต่อไปก็พลิกไปพลิกมาให้มันจนเหลืองได้ที่นะคะ เหลืองได้ที่ประมาณนี้ก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหอมอร่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ